มุ่งหน้าสู่สุวรรณภูมิ
ถึงแล้ว
ลานจอดฮอคือคือมีรถที่จอดฮอ มองจอดรถ
ห่อมารถจอดแท่ง
มองจอดรถดีขาเลยมองจอดฮอนี่ ที่ก่อนยังพี่เสือหลายๆคือมือคือหายไปเสียเบิดว่าที่ก่อนบินตัดหน้ารถตลอด แต่น้อพี่น้องลองไปบัดนี้มี คือเก่าอยู่บ่ คือคักคือมันนั่นอยู่บ่ บอกสมัยสมอมีบ่บอกผลไม้ป่า นั่นคือคักคือเก่า ตลาดไทยตลาด กัมพูเชีย เพื่อนบกม่วงเกี่ยวขมิ้น สมอแก้วขมิ้นก็มีบ่นะพี่น้องทั้ง ฟังดุมมาแล้ว แตกเป็นๆมา แต่บกม่วงคนละถุงสองถุง
เดี๋ยวนี้ได้ฮะ
อันนี้แล้ว
เนี่ยนะ ผมเลยถามว่าอยู่ไสเพิ่นว่า ผมอยู่กับน้ำยืน เดี๋ยวถามว่าเพื่อนบ้าน หาอยู่ไสก็ได้ถามว่า
อยู่บ้านดิน
ว่าลิสาบลาด
บ้านดินน้ำไหลดิดๆบ่
อู้ยมารยาท
ปะโดดแดนดอยลายดอยลายพุ่นบ่
มารยาทดีแท้คนเยอะคน
ปลาดอกข้าวอ่อน
คนละส่งเนาะแจ
ข้าวสุกก็มี
ก็ได้
ข้าวเฮิมก็มีเนี่ย
หม่อมยังมาบริการให้อยู่เพิ่นว่า อ่าสู่เจริญเจริญเพิ่น
กระแลมเจ้าเก่า
ทำด้วยลำด้วย
ขายดีบ่มื้อนี้
คือเก่า
บ่บ่บ่กระแลมกระแลมแซ่บกระแลมนัว
เก่าขายซ้ำเก่า
บ่ข้าวเฮิมข้าวน้ำหอม ว่า
ห่วย
บ่ข้าวซ้ำเก่า แต่คนขายรอก็เก่า
มากระเพราก็ใส่
หอมดอกไม้เป็นจังดอกไม้ยังวะหอม
ดอกไม้
ไม้ป่า
ดอกไม้ในป่าช้า ให้มาด้วยความยินดี โอ้ยคนคนไทยเนี่ยบ่นี่คันดีเนาะบ่แลดีใจเนาะเอา เริ่มเริ่มเด้อ
ตอนลงของสบายแม่แกเรียนเลย แต่ตอนขึ้นบ่ปัดบายปานใด อยู่สองอยู่สามก็ยังขึ้นได้นะ ตอนขึ้น ตอนขับตอนกลับ
ดาบที่กระจกก็หนาวเว้ย
อืม ตอนขึ้นนักจักหน่อยตอนกลับเมื่อ สินค้าส่งออกคือน้ำคาสิง ตอนลงสบายสบายอยู่เรียนเลยเอ้า บักม่วงหัวกระเทียมยาสูบ ขายดิบขายดี สินค้านำเข้าไทย สินค้าส่งออกคือน้ำดื่มกับบักพร้าว แห้งบักพร้าวเฮิม มาฟังเดือดเดือดเนาะ ฟังไทยแล้วคึมคึม
มีคนพอแล้วงานมันหวยนำ ขนมมาว่าแล้ว หัวกบด้วยนะ
นะ
หัวกบได้
สอนกบบ่ สอนหวก โอ้โอ้หวกหวกหวก เคยเคยในป่าไอ้หกแต่เนาะอันนี้เนาะ <laughs> เบิ่งหวกก็สอนหวกหวกขาค่ำ สอนหวกคอนหวก
อันนี้สินค้านำเขา
มีปลาขอนบ่เนาะแถวนี้
สินค้านำเขา
อ่านว่าจะได้อ่านฟังในหน้านี่
ยินดีต้อนรับ
ตัวขาวๆแดงๆนี่
ยินดีต้อนรับ
จุดตรวจบ่แม่นบ่ จุดตรวจสต็อป
ดำดำมาตัวนี้
ของแซ่บของนัวอาหารหลักคือบุหรี่ยาสูบ มีแต่บุหรี่ยาสูบของแซ่บของนัว
ใส่เป็นผงรวมกันได้สิบโลอยู่ ได้กระนามาเติมขาย
คำปลอมธรรมศาสตร์
ร้อยห้าสิบ อันนั้นดังนะบอง สิบกิโลร้อยห้าสิบกระนาขายเทใส่
สิบกิโลร้อยห้าสิบขามปลอมขามปลอม
นะ กนะเทใส่กันให้เป็นสิบโล
หัวมันกันยังตัวหัวมัน
มันมันหนกหนีกนะเจาะเอง
เฮ็ดปวกกันยังยังยัง
ค่ะกนะ
อืมนั่นนก
มันหนกละออละออ
ตัวนี้วันหัวมันเลยนี่หัวกระบอง
กระบองกระบองกันนะ
กระบองจุดไฟ วันหัวมันบ่แม่นเลย
มันเบียร์กินน้ำหน่อย
ได้แต่บุหรี่ไปอม
นี่หันบ่เลย
ใช่ป่ะ
อยู่หน้ากินน้ำใจ
สินค้าส่งออกได้ก็เล่มคนละอันละอันพร้อม มีอะไรก็ดี มาตั้งกวงตั้งไกลได้ยาสูบ ศพยังนี่นะ ภาคสามเทียก็จะหอด สินค้าส่งออกน้ำดื่มอร่อยอร่อย เทียละหกสิบบาทเทียละ
ที่หนึ่งวันไป
เล็บแมวเล็บแมว มอนสุกอยู่เล็บอยู่ เล็บแมวเล็บแมว อุสมอคือบ่อยากหลายปานใดมามื้อนี้
กินสูง
ตลาดฝั่งไทย เมียพยาบาลเมื่อแล้วบ่ ยายสาย
เมื่อแล้วผมก็รายได้เขา
ขายแล้วก็เมื่อเด้
มาอยู่พวก
ไม่เที่ยวแล้วครับรถมาเองเด้อเที่ย
เพื่อนก็มาเองเนี่ย
กลัวมาส่งบ่ได้ค่าธุระ ขับมาเอง
ก็ได้ขายอยู่บ่หน่อยนะ
ฮะ
ได้ได้อ้าย ได้ก็ขายบัตรเฮาอยู่
คนไหนค่าเช่าอยู่นั่นแหละ เดือนละพัน
เนี่ยเขาก็จะละหมื่นอะไรอยู่
อาทิตย์เดือนหนึ่งได้สี่มื้อเท่านั้นบ่ สี่หรือแปดมื้อ ไม่สามอันอันอาทิตย์ละสามสองมื้อ
อาทิตย์ละสองมื้อ เดือนหนึ่งมีสามอาทิตย์
อืม
หกมื้อ
เดือนหนึ่งสี่อาทิตย์เด้
สี่ที่กัน
แปดมื้อ
แปดมื้อเงินหมื่นเลย
อืม
แต่โตก็จะไปผู้